สวัสดีมิตรรักแฟนเพลง วันนี้เราจะนำเสนอข้าวทอดแหนมข้าวทอดและบัวลอยไข่หวานไปชมกันเลยค่ะ
แม่ค้าอัธยาศัยดี
นี่เลยยังขมักเขม้นว่องไวมากเครื่องเน้นๆ เครื่องเต็มๆ ใส่กันเข้าไปให้เต็มที่ 40 บาท
มาเลยเรียกด้วยนะ อ้าวจริง ใครพูดเล่น รุ่นนี้ไม่พูดเล่นค่ะ เหรอ ไม่อร่อยเค็ม เค็มได้อะ
เขาขายกันตอนเย็นนะบอกก่อน อย่ามาช่วงเช้านะเราเตือนคุณแล้ว
ยำแหนม40เหรอคะ
ดูซะก่อนว่าแหนมเยอะขนาดไหนของเพียบถั่วเป็นถั่วแหนมเป็นแหนม จัดไปเต็มๆ
ให้หนูถ่ายหน่อยนะ ได้เลยค่ะหนูอยากจะดูว่ายำอะไร เอารสจัดไหม เผ็ดกลางอะแต่ว่าเอาเปรี้ยวหน่อย
โอ้โหใส่พริกขนาดนี้ดูสิว่ามันจะรอดไหม
เผ็ดขิงเยอะหน่อยนึงอะ ลูกใหญ่มากเลยเนี่ย ถ่ายไปให้เพื่อนดูว่าลูกใหญ่
แหนมก็ลูกใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่า น่ากินนะเนี่ยดูสินะทอดซะเหลืองทองทีเดียว แล้วเราจะต้องไปกินกันแล้ว 40 บาทนะ ขอย้ำ 40 บาท ใช้คนละครึ่งได้ด้วย ดูสินะใส่ขิง ใส่ต้นหอม อุ้ยทำไมถึงได้เยอะขนาดนี้ ทำมายังไงถึงจะได้กินหมดเนี่ย ต้องตามเพื่อนซะละมั้ง เพื่อนก็ไม่มี ไม่มีใครคบ คงต้องกินคนเดียวแล้วแหละ ต้องอดทนเอา
ใช้ไปเถอะ ใช่เดี๋ยวมันไม่ใช่เดี๋ยวมันเหลือเยอะ
แต่เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวขอบอกที่ก่อน เดี๋ยวจะลืมซะ ตลาดนี้อยู่ตรงพัฒนาการ 28 ข้างปั๊มบางจากนะคะทุกคน
เอาไปแล้วค่ะ ห่อแหนมเต็มเลยอ่ะห่อเยอะมากเลย มาทุกวันเหรอคะ ไม่เคยได้มาเข้าตลาดนี้เนาะ
และแล้วเราก็มาลองชิมดู โอ้โห ใช้ได้เลย รสชาติเข้มข้น อร่อย อร่อย สะใจดีมากเลย อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะ ตามที่บอกไว้ลายแผนที่ปักหมุดไว้ว่าอยู่พัฒนาการ 28 ตอนเย็น เมนูต่อไปก็คือบัวลอยไข่หวานมาอย่างกระชั้นกระชิด เหมือนเส้นยาแดงผ่าแปดเขาบอกว่าเขาทำเองทุกขั้นตอน ตั้งแต่มันสีเหลืองคือฟักทอง สีม่วงคือมันม่วง และสีขาวคือมันฝรั่งจะอร่อยแค่ไหน เดี๋ยวต้องดูก่อนนะ ยังไม่ได้ชิมเลย สักพักหนึ่ง แต่หลังจากซื้อไปแล้ว โอ้โห หวานน้อยใช้ได้เลย หวานน้อยอร่อยมาก มีไข่ด้วยนะ ทุกคน 25 บาท นี่ไงไข่เขาเนี่ยวางไว้ แล้วก็มีมะพร้าวด้วย มะพร้าวอ่อนขูดๆ โอ้โห ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ อันนี้ไม่ใช่ตลาดเดิมนะ ถัดมาอีกประมาณ 200 เมตร จะถึงตลาดอันนี้ก็อยู่ในพัฒนาการ 28 เหมือนกัน ชื่อว่าตลาดกระเทียม
สีมันสวยดีเนาะ ทำเอามันฝรั่งเหรอ ทำเองเลยเหรอคะ
ลอดช่องก็มีนะคะทุกคนเนี่ย ลอดช่องแต่ไม่ได้ซื้อนะงบบทซะก่อนมีแค่ 25 บาทซื้อ เดี๋ยววันหลังเรามีโอกาสเราไปดูกัน ขอขอบคุณสำหรับการรับชมกดติดตามกลุ่ม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ